มวยไทย7สีวันที่ 7 เดือน 7 ปี 67 คู่ที่ 4 เป็นคู่เอกนามรายการ เป็นคู่มวยศึกล้างตา สิทธิชัย ส.เดชพันธ์ พบกับปานเพชร สจ.เล็กเมืองนนท์ พิกัด 126 ปอนด์ มาดูมุมแดง สิทธิชัย ส.เดชพันธ์ นักชกวัย 19 ปี จากจังหวัดตรัง เป็นมวยครบเครื่อง เปิดเกมประเภทเตะขวาต่อยขวา เป็นมวยขวา ปล้ำรัดฟัดตี มัดหนัก ศอกคม ปลายแข็งแกร่ง ซ้อมที่ค่ายมวยส.เดชพันธ์ สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนลูกช้างกระเป๋าลิงกี้ ชนะคะแนนเพชร9ล้านสิงห์มาวิน ชนะคะแนนปานเพชรสจ.เล็กเมืองนนท์ มาที่มุมน้ำเงินปานเพชรสจ.เล็กเมืองนนท์ นักชกวัย 24 ปี จากจังหวัดสุโขทัย เป็นมวยเข่าสูงยาว ประเภทเดินเสียบเดินแทงขวางหน้าแทง ยัดไส้แรง เข่าแหลมแทงเจ็บ กระดูกมวยการผ่านมวยดีๆมาเยอะ ซ้อมที่ค่ายมวยสจ.เล็กเมืองนนท์ สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะน็อกยก 2 เมซัม อเดนิยา แพ้น็อกยก 1 อับดาลา ออนดาส แพ้คะแนน สิทธิชัย ส.เดชพันธ์ เป็นมวยแก้มือล้างตา ล่าสุดนี้ชกกันไว้ที่เวทีมวยราชดำเนิน เป็นทางด้านของสิทธิชัย พลิกชนะมาได้แบบเบียดเบียด ถือว่าเป็นคู่มวยดราม่าอีกคู่หนึ่ง วันนี้ก็ยกมาแก้มือล้างตากันใหม่ที่เวทีมวยช่อง7สี สิทธิชัยเป็นรุ่นน้อง ได้หนุ่มได้สด อาวุธครบเครื่อง กล้าแลก กล้าบวก ไฟต์นี้ชกกันที่เวทีมวยช่อง7สี หน้าเสือสิทธิชัยเป็นต่อ เสียงบรรยากาศในเวที ทีมงานค่ายส.เดชพันธ์น่าจะจัดเต็ม คึกคักแน่นอน ในขณะที่ปานเพชร เป็นมวยเข่า เก๋าเกม กระดูกมวยการผ่านมวยดีๆมาเยอะ เข่า ดักเสียบ ดักแทง ไฟต์ล่าสุดถือว่าชกได้ดีมาก ไฟต์นี้แก้มือกันใหม่ พิกัด 126 ปอนด์ ไฟต์นี้ชอบไปที่ปานเพชร สจ.เล็กเมืองนนท์ ดูว่าไฟต์ที่แล้วนี่ดูดีกว่า ตั้งรับจับทาง ดักเตะ ดักแทง ดูเก๋ากว่า วันนี้อย่าถอยเยอะจนเกินไป ขยันออกขยันโต้เยอะๆ ชกกันที่เวทีมวยช่อง7สี หน้าเสือค่อนข้างที่จะเป็นรอง แต่ว่าจะได้ในเรื่องของลูกเก๋า ได้กระดูกมวย ชอบปานเพชร สจ.เล็กเมืองนนท์เก๋ากว่า ไฟต์นี้น่าจะแก้เกมมาดี จะชนะสิทธิชัย ส.เดชพันธ์ แก้มือหลังตาได้สำเร็จ นี่คือคู่เอกมวยไทย7สี วันที่ 7 เดือน 7 ปี 67 รับรองต่อยกันมันตู้แตกเหมือนเคย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ